วัสดีครับ วันนี้เรากลุ่ม 5 จะมานำเสนอเรื่องคลอโรฟีนอกซีแอซิติกแอซิดเป็นสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืช ที่มีฤทธิ์เหมือนฮอร์โมนกลุ่มออกซิน โดยเราจะแบ่งเป็น 6 ส่วนเพื่ออธิบายตั้งแต่ชื่อสาร โครงสร้าง การออกฤทธิ์ การใช้จริง ความปลอดภัย และสรุปท้ายเรื่องครับ
กลไกการออกฤทธิ์หรือเรียกอีกชื่อว่า Auxin-like นะคะ และตัวอย่างงานวิจัย การออกฤทธิ์คลอโรฟีนอกซีอะเซติกแอซิดทำหน้าที่เลียนแบบออกซินนะคะ ออกซินคือฮอร์โมนพืชกลุ่มที่ควบคุมการยืดตัวของเซลล์ การเกิดรากและการติดผล จึงถูกใช้เพื่อเพิ่มอัตราการติดผลและลดการหลุดร่วงของผลในหลาย ๆ พืช มีโครงงานวิจัยออกมาว่าการฉีดพ่นคลอโรฟีนอกซีอะเซติกแอซิดจะช่วยเพิ่มการติดผลและการผลิตผลของพริก ภายใต้สภาวะความร้อนได้อย่างมีนัยสำคัญ ตัวอย่างการศึกษานะคะของบาริยันเอนลันให้ตัวเลขเปรียบเทียบที่ชัดเจน อย่างไรก็ตามการใช้ควรระวังปัจจัยเวลาและปริมาตร เพราะผลจะแตกต่างตามชนิดพืชและสถานที่และสิ่งแวดล้อมค่ะ
วงแหวนเบนซีนนะคะ มีหมู่ Cl ที่ตำแหน่งพารานะคะ มี ether linkage ต่อกับโพรพาโนอิกนะคะทำให้คาร์บอกซิลิกนะคะเป็นหมู่หลัก ฟังก์ชัน ดังนั้นฟังก์ชันหลักคืออีเทอร์แล้วก็คาร์บอกซิลิกนะคะ ซึ่งพฤติกรรมทางเคมีและชีวภาพ ซึ่งอธิบายพฤติกรรมทางเคมีและชีวภาพของสารได้ดี
สรุปผลกระทบของสารนะคะ หากใช้ปริมาณสูงหรือเข้มข้นมากเกินไปสารอาจจะไปกระทบต่อในน้ำหรือดินเราต้องควรจัดการอย่างไม่ละเลยนะคะ เราต้องดูกำกับอ่านฉลากและตามคำแนะนำเพื่อลดผลกระทบต่อระบบนิเวศค่ะ
โอเคได้แล้วเนาะต่อมานะคะก็คือสาร 4-CPA หรือ Chlorophenoxyacetic acid นะคะ เป็นสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชในกลุ่มออกซินสังเคราะห์ใช้ในการเกษตรเพื่อกระตุ้นการติดผล ลดการร่วงของดอกและผลอ่อน และช่วยให้บางพืชเช่นมะเขือเทศหรือองุ่นสร้างผลได้โดยไม่ต้องผสมเกสรค่ะ ทางด้านความปลอดภัยนะคะ แม้จะมีพิษไม่มาก แต่สามารถระคายเคืองต่อผิวหนังและทางเดินหายใจ อาจเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตน้ำ ดังนั้นผู้ใช้ควรสวมถุงมือ หน้ากาก และหลีกเลี่ยงการทิ้งลงแหล่งน้ำค่ะ สรุปนะคะ สาร 4-CPA นะคะ มีประโยชน์ต่อการเพิ่มผลผลิต แต่ต้องใช้อย่างระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยของทั้งผู้ใช้และสิ่งแวดล้อมค่ะ
ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม 4-CPA เป็นสารเคมีที่อาจมีผลต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำและในระบบนิเวศ ถ้าใช้ผิดวิธี ดังนั้นการจัดการของเสีย และการนำเอาไปใช้ในที่ชุ่มชื้นต้องระมัดระวัง สรุปสั้นๆ 4-CPA เนี่ย เป็น ออกซิไลท์ synthetic PGR ที่มีประโยชน์ ด้านการติดผล แต่ต้องใช้ภายใต้คำแนะนำและข้อจำกัดของผู้ผลิต หน่วยงานกำกับดูแล
มิสเตอร์สามหมอครับ 4-CPA คืออะไรครับ
Chlorophenoxyacetic acid ครับ
แล้วสูตรโมเลกุลของ 4-CPA คืออะไรครับ
คือ C8H7ClO3 ครับ
เฮ้ย แต่ยัง ขอบคุณครับ